านอนุมูลอิสระหรือสาร antioxidant ในร่างกายเยอะๆ มันก็จะไปช่วยลดการอักเสบได้ ซึ่งจากงานวิจัยที่พี่ปาหามาสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่มีผลมากๆในงานวิจัยนี้ เช่นอะไรบ้างนะคะ ก็คือ เช่นหญ้าปักกิ่งนะคะขมิ้นชัน แล้วแต่แตนมะขามป้อมคิดดูดิ มะขามป้อมอยู่ในไหนมะขามป้อมนี่พี่ปาตื่นเต้นมากมะขามป้อมอยู่ในกล่องสีเขียวนี่แหละค่ะนี่ไงมะขามป้อมเห็นหรือยังมะขามป้อมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ work มากที่มีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากที่ไปช่วยทำให้อาการอักเสบของข้อต่างๆเนี่ยมันลดลงอะค่ะเห็นไหมชัดนะซึ่งจริงๆแล้วในกล่องนี้มันไม่ใช่มีมะขามป้อมตัวเดียวที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ คือสมุนไพรเกือบทุกตัวว่าได้เลยนะคะที่มีฤทธิ์ในเรื่องของคุณสมบัติในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะถ้าไม่เชื่อไป search หาทางอินเทอร์เน็ตได้เลยเพราะเมื่อกี้พี่ปาเพิ่ง search มาแต่ละตัวเลยค่ะแล้วคุณสมบัติแต่ละตัวก็คือทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระไปช่วยลดการอักเสบของเซลล์ต่างๆกรี๊ดไหมล่ะกรี๊ดสุดๆนี่ยังไม่จบนะนี่แค่ข้อแรกนะโอ้ยร้อน <laughs> นี่ข้อแรกนะเดี๋ยวมีข้อต่อไป โอเคหวัดดีค่ะคุณลาตรีหวัดดีค่ะคุณมองไม่เห็นคุณนี่หวัดดีค่ะคุณจิราพรหวัดดีค่ะ ต่อไปข้อที่2เลยนะคะมาแบบเร็วๆรัวๆข้อที่2ทำไมมันถึงทำให้การอักเสบของรูมาตอยด์ลดลงอาการปวดลดลงข้อที่2ก็คือมันมีกระชายแต่นี่กระชายมองเห็นไหมในกล่องนี้มีกระชายอยู่กระชายมีฤทธิ์อะไร มีสารต้านการอักเสบค่ะแล้วเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย Two action น่ะคิดดูดินะคะไปมีผลทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเป็นยาอายุวัฒนะนะคะในตำรายาไทยเนี่ยจะมีผสมกระชายเนี่ยอยู่หลายๆขนาดเลยนี่คือ2ข้อนะคะไปพูดได้เลยว่ามะขามป้อมและกระชาย ช่วยลดการอักเสบของคนที่เป็นโรครูมาตอยด์หรือโรคข้ออักเสบนะคะมันก็เลยไม่แปลกที่ทำไมฝรั่งป้าคนนั้นถึงทานชาสมุนไพรแล้วอาการต่างๆมันดีขึ้น นี่ยังไม่จบนะแค่2ข้อเดี๋ยวมีแถมให้อีกข้อนึงว่าทำไมมันถึงดีขึ้นแล้วทุกคนจะกรี๊ดมากเลยนะคะ ข้อที่3ที่สมุนไพรเราช่วยได้ก็คือว่า ฟังพี่ปาดีๆนะ เมื่อปรับเมื่อไหร่ที่เราโรคพวกนี้ค่ะโรครูมาตอยด์เนี่ย เมื่อไหร่เราปรับสมดุล ทางธรรมชาตินะคะเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิง อาการต่างๆจะกลับมาดีขึ้นเพราะปัญหาต่างๆเนี่ยมันมาจากฮอร์โมนเพราะโรคนี้พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย กรี๊ดไหมแล้วเกี่ยวกับฮอร์โมนอ่ะการปรับสมดุลฮอร์โมนตัวที่ work ตัวที่แบบ ชัดเจนที่สุดในนี้คืออะไรกลีบดอกกระเจี๊ยบค่ะรู้ไหมคะกลีบดอกกระเจี๊ยบทำหน้าที่เหมือนกับฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิง เห็นไหมขวัญบอกว่าว้าวใช่ค่ะมะขามป้อมสรรพคุณมากมายหนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องของการอักเสบถูกต้องค่ะขวัญเพราะขวัญเพิ่งพูดเรื่องสมุนไพรแต่ละตัวมาน่าจะจำได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ทานคู่กันเนี่ยทานคู่กันระหว่างสมุนไพรฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นเนี่ยมันจะยิ่งเห็นผลชัดในเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกายโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆในร่างกายอาการต่างๆก็เลยดีขึ้นกรี๊ดเวลากรี๊ดหน่อยนี่คืออีกเคสหนึ่งที่พี่ปาหามาแล้วแบบมันชัดและผลมันก็ชัดจากเคสของพี่สุชาดาค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เอาไปพูดได้เลยนะคะน้องๆโอเคพี่ปาสรุปให้นะว่าทำไมชาสมุนไพร2กล่องนี้ช่วยทำให้โรครูมาตอยด์ข้ออักเสบรูมาตอยด์ดีขึ้นนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือมีมะขามป้อมซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมากสารต้านอนุมูลอิสระมีผลยังไงกับร่างกาย เมื่อไหร่ที่เรามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเซลล์จะเกิดการอักเสบเซลล์จะเกิดความเสื่อมเกิดขึ้น ซึ่งโรคข้ออักเสบมันก็ชัดๆอยู่แล้วมันมีคำว่าอักเสบก็คือเซลล์ต่างๆมันเกิดการอักเสบเมื่อไหร่เอาสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปการอักเสบต่างๆมันก็จะลดลงพอลดลงมีผลยังไงมีผลทำให้การ ปวดเจ็บการบวมการแล้วร้อนแดงต่างๆลดลงค่ะ นี่คือคุณสมบัติของชา2กล่องนี้